สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเอนโซ ธารวานิชกุลนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นนักแข่งชาวฟอร์มูล่าของเรานะครับ ก็ปีที่แล้วเอนโซเนี่ยแข่งในรายการ F4 Spanish เนาะแล้วก็ปีนี้จะแข่ง European Formula 3 หรือว่า Euro Cup 3 เนาะเดี๋ยวให้เอนโซพูดหน่อยละกันว่าปีเนี้ยพอขับขึ้นมาย้ายอันเนี้ยมันต่างจากปีที่แล้วเยอะไหมครับ
ครับก็รถมันใหญ่ขึ้นนะครับ มีหลายอย่างที่แตกต่าง แล้วก็เรามีพลังมากกว่านะครับ แต่ว่าก็น่าสนใจครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ติดตามครับ
มันอย่างปีที่แล้วเนี่ยขับ F4 Spanish เนี่ยผลงานเป็นไงมั่งแบบรู้สึกว่าดีไหมเราเพราะว่าเราขึ้นมาจากโกคาร์ทเนาะแล้วมาขับฟอร์มูล่ามันต่างเยอะเลย
ก็ ใช่ครับใช่ ก็มันมี mixed result นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างปกติสำหรับ rookie นะครับ แต่ว่าก็จบซีซั่นได้ดี แล้วก็ดีใจที่ว่าได้ continue ใน path ที่ดีครับ
โอเคแล้วปีที่แล้วที่ขับเนี่ยชอบสนามไหนที่สุดที่ขับมา
ผมชอบอารากอนครับ เป็นสนามที่ค่อนข้างยาก แต่ว่าปีนี้ได้แข่งที่สปาแล้วผมไป test แล้ว แล้วก็
โอ
เป็นสนาม้ที่ชอบมากๆครับผมครับ
ครับโอเคเป้าหมายของปีนี้มีอะไรบ้าง
ก็พยายามชนะนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูมันมีหลายอย่างที่อาจจะปรับเปลี่ยนได้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับ เป้าหมายคือชนะให้ได้
โอเคเอนโซมีไอดอลนักขับคนไหนเป็นไอดอลไหมครับ
ก็ผมว่าแม็กซ์หรือไม่ก็พี่อเล็กซ์ครับ แต่ว่า ทั้งสองอันรู้สึกว่าเป็นนักแข่งที่เลเวลดีมากๆครับ
โอเคอยากรู้ว่าปกติเอนโซมี trick ไหมว่าเพราะว่าถ้าคนติดตามเอนโซจะรู้นะว่าเอนโซแบบขึ้นมาเร็วมากแล้วก็แบบว่าเป็นได้เป็นแชมป์โลกโกคาร์ทอะไรอย่างงี้ด้วยแบบอยากรู้ว่า
ครับผม
เออทำอะไรทำยังไงถึงว่าแบบขึ้นมาได้เร็วแล้วก็ถ้าแบบเหมือนเอ้ยคนอยากเป็นนักแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็จริงๆแล้วมันก็คือแค่ทำงานให้หนักๆนะครับ พยายาม hard work แล้วก็ซ้อมให้เยอะๆ แล้วก็ นอกจากนั้นผมว่าถ้าทำทุกอย่างดีๆ ในระหว่างซ้อมอะไรแบบนี้ควรจะถึงเป้าหมายครับ
โอเคได้เลยครับแล้วปกติเอนโซตอนนี้ base ที่ไหนเป็นหลักอะขับที่ไหน
ก็ตอนนี้อยู่ที่สเปนนะครับ แต่ว่าก็ขับทั่วยุโรปครับผม
โอเคมีโอกาสจะได้มาแข่งในสนามที่ไทยบ้างไหมครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าอย่างที่ F1 มันอาจจะมาได้แข่งที่เมืองไทยนะครับ หวังจะได้แข่งที่เมืองไทยกับ F1 ครับผม
โอเคถ้าแฟนๆอยากติดตามผลงานของเอนโซตอนนี้สามารถไปติดตามที่ไหนได้บ้างครับ
ก็ติดตามทาง Instagram ได้เลยนะครับ ที่ enzo.tarnvanichkul นะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมาได้ติดตามดูแล้วก็ support นะครับ
โอเคได้เลยขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ